สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สมพรไพ่ทาโร่5858 ช่องของเรานะคะ วันนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสบายดีกัน ทุกๆท่านนะคะเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ FC ใหม่ FC เก่าน่ารักกันทุกๆท่านนะคะ วันนี้เก๋ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เหมือนเคยมาเป็นตัวแทนจับไพ่ให้คุณ เป็นรอนดอมพลังงานโดยรวมอาจจะไม่ตรงกับท่านใดหรืออาจจะตรงกับท่านใดนะคะเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม มาดูว่าจะเป็นพลังงานของใครมาลุ้นกันเลยนะคะเนาะ เหมือนเคยนะคะ ถ้ายังไงก็จะขยายให้อีก ถ้าไพ่เขาออกมาสวยแกก็ไม่ขยายนะคะ มาดูกัน ใบแรกของคุณ คุณเป็นคนที่ชอบสันโดษนะคะเนาะ ชอบปฏิบัติทานศีลภาวนา ชอบ รักการปฏิบัติ คุณมาถูกทางแล้วนะคะ คุณจะมีเซนส์ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำ ประมาณนั้นละค่ะ คุณไม่สบายใจเรื่องอะไรคะ ใครทำให้คุณไม่สบายใจ เดี๋ยวเก๋ขยายอีกที ครอบครัวมีความสุขแล้วนะคะ กินดีอยู่ดีเติมเต็มให้กับ คุณเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นสามีภรรยาที่อบอุ่นรักครอบครัว เป็น คนที่แบบ โอเค เกขอขยาย 5 ถ้วย แล้วก็ 3 ดาบนะคะเนาะ มาดูกัน ขอขยาย โอเค การเงิน การเงินของคุณเกขยาย โอเค มีแต่การเงินทั้งนั้นเลยนะคะ คุณไม่สบายใจ คุณ ทำให้คุณไม่สบายใจเรื่องการเงินหรือเปล่าคะ เนี่ยค่ะ คุณจะได้เงินมา เมื่อก่อนอาจจะได้เงินมา เข้ามือซ้ายออกมือขวา มีเงินเข้ามาต่อเนื่องนะคะ แต่ คุณก็มีรายจ่ายแบบรอคอยคุณอยู่ คุณก็สามารถ จัดการได้ค่า ค่าอยู่ค่ากินค่าอะไรก็ได้อย่างนี้นะคะคุณจะมีเงินเก็บคุณโฟกัสเก็งกำไรขาดทุนที่ผ่านมาแต่ช่วงนี้คุณจะมีเงินเก็บแล้วก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขลูกน้องบริวารครอบครัวรักใคร่ปองดองกันมีความสุขคุณจะได้เดินทางอยู่ ด้วยกันกับครอบครัวอย่างมีความสุขคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณเป็น เสาหลักของครอบครัวก็ได้เป็น สามีภรรยาที่ให้ครอบครัวอบอุ่นประมาณนั้นแหละค่ะสิ่งที่คุณเคยแบบคุณอาจจะผ่านบททดสอบเยอะแยะมากมายในการเงินของคุณ คุณรอคอย แบบไม่สบายใจแบบเรื่องการเงินสิ่งที่คุณลงแรงลงมือไปนะคะขยาย7เหรียญสิ่งที่ทำให้คุณนอนไม่หลับเครียดกังวล ไม่ว่าเรื่องอะไรคุณจะ ได้เงิน ก้อนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือครอบครัวนะคะไม่ว่าคุณจะทำอะไรเดินทางไปไหนตั้งแผน อยากจะปลดหนี้ปลดสินอยากทำอะไรคุณก็มีทางออกเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมีความสุขกับครอบครัวลูกน้องบริวารก็ <coughs> เชื่อฟังคุณ คุณเป็นคนที่แบบให้ความอบอุ่นกับตนเองให้ความอบอุ่นกับครอบครัว มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณเป็นแม่ที่ดีที่สุดนะคะราชินีถ้วยเป็นความรักที่บริสุทธิ์รักครอบครัวการเฉลิมฉลองพักผ่อนคุณจะได้พักผ่อนกับครอบครัวมีความสุขแล้วเงินทองก็จะได้มาจาก ครอบครัวของคุณลูกน้องบริวารนำความสำเร็จช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือคุณประมาณนั้นล่ะค่ะ จากที่3ดาบจากที่5ถ้วยเป็นความรู้สึกแบบ ทุกๆคนนะคะต้องผ่านบททดสอบคุณผ่านบททดสอบ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะความดีงามของคุณจะปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ คุณขาคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณเป็นคนที่แบบ ชอบทำบุญ แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอย take care ดูแลคุณจักรวาล จะนำ สิ่งดีๆให้คุณประมาณนั้นล่ะค่ะคุณจะได้หลุดพ้นจาก การเงินของคุณคุณจะได้รับมรดก น้ำพักน้ำแรงของคุณคุณปูพื้นฐานรากฐานทำงานได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างโฟกัสเก็งกำไรขาดทุนคุณจะมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้ ตั้งแต่ <coughs> บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ เนี่ยค่ะคุณจะได้มรดกจริงๆนะคะคุณคะกงล้อแห่งโชคชะตา เนี่ยค่ะ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่การเงินครอบครัวมีความสุขคนโสดคุณจะได้เริ่มต้นความรักที่ดี ที่คุณรอคอยประมาณนั้นล่ะค่ะ The Sun อีกแล้วนะคะไพ่คุณขา ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลง ไปในทิศทางที่ดี คุณจะมีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีผู้คนนับหน้าถือตา เมื่อมีผู้คนยอมรับ ไม่ว่าคุณไปอยู่ในจุดไหนของโลกใบนี้ คุณจะ มีชื่อเสียงโด่งดัง ผู้คนจะให้เกียรติคุณ มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี เป็นผู้นำ เป็นเดอะซัน คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ คุณรอคอย คุณทำงานได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วคุณเป็นคนที่แบบนั่งสมาธิ คุณแบบไม่ได้ <coughs> ไปยึดติดอะไรมากมายทั้งทางโลกและทางธรรม คุณทำควบคู่กันไป คุณจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ ทดสอบคุณ คุณได้ผ่านบททดสอบแล้วนะคะ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะ การทดสอบท่านอยากจะให้เข้ามากับคนใกล้ชิดคุณก็ได้ มาทดสอบ จิตใจคุณว่าคุณจะเดิน สายธรรมหรือ จะ ปล่อยมือประมาณนั้นแหละค่ะ คุณได้ผ่านแล้วนะคะ คุณ <coughs> อดีตเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะเนาะ คุณเดินมาถูกทางแล้วนะคะ ไม่ว่า คุณเป็นคนเข้มแข็งและความใจดีใจบุญของคุณนะคะคุณค่ะ รอคอยเงิน รอคอยน้ำพักน้ำแรงที่คุณได้ลงมือทำ7เหรียญ คุณ รอคอยให้แบบ เงินเข้ามาจุนเจือครอบครัวเป็นแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวก็ได้ เป็นคนที่แบบรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็สามารถทำไหวทำได้ คุณไม่เคยปีปากบ่น ไม่เคย คุณมีแต่ความรักความเมตตาให้กับตนเองให้กับคนรอบข้าง ไม่ว่าคุณจะโดนกระทำแบบไหนยังไง คุณก็ ยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเอง สามารถแบบตั้ง เป้าตั้งแผนของคุณไว้ คุณจะพบความสำเร็จในชีวิตของคุณ ทำดีก็ต้องได้ดี เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คุณเข้าใจแล้วนะคะ คุณจะให้อภัยกับตนเอง ให้กับอภัยกับคนรอบข้าง ไม่ว่าคุณได้ยินพลังงานลบๆ คุณ จะไม่ได้ไป ยึดติดเมื่อก่อนอาจจะแบบคุณเป็น ไม่สบายใจ เดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนพูด บางคนก็พูดแบบตรงๆให้คุณได้ยิน แต่คุณพยายามเข้าหูซ้ายออกมือหูขวาประมาณนั้นแหละค่ะ เขาเหล่านั้นน่าสงสารที่แบบว่าคุณแบบมองกลับว่า เขาน่าสงสาร เขาอาจจะมีปัญหาในด้านชีวิตของเขา คุณกลับมองกลับกัน คุณเป็น ผู้ให้ คุณเป็นคนที่แบบ จักรวาลรักคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณนะคะ ตัวตนของคุณคือคุณบางทีบางครั้งคุณอยากปลีกนิเวศ ไปอยู่สันโดษ แต่ด้วยหน้าที่ทั้งทางโลกคุณก็ต้องเป็น ตัวอย่างเป็นเสาหลักเป็นพ่อเป็นแม่ที่แบบ ตัวอย่างที่ดีให้กับครอบครัวให้กับลูกหลานบริวาร ประมาณนั้นล่ะค่ะ คุณจิตคุณเข้มแข็ง ไม่ว่าอะไรจะมาสั่นคลอนคุณทำให้คุณแบบ เขาเหล่านั้นยิ่งเห็นคุณมีความสุข เขาเหล่านั้นก็แบบว่า เขาก็จะสำนึกได้เองว่า คุณ เป็นคนดีจริงๆ ไม่สามารถทำอะไรให้คุณได้ประมาณนั้นล่ะค่ะ เดี๋ยวเขาก็กลับกลายเป็นมิตรแล้วเขาก็เลิกลาไป คนไหนที่แบบ พื้นฐานดวงชะตาแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะเนาะ ความดีงามของคุณนะคะ จะปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วก็คุณจะได้มรดกอย่างเกียรติเหรียญอย่างที่ว่านะคะ น้ำพักน้ำแรงของคุณ หรือคุณอาจจะได้แบบ ไม่ว่าอะไรแบบของเก่าของแก่คุณนะคะ ถ้าสมมติว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ครองของคุณจะส่งเสริมดวงชะตา ช่วยเหลือเกื้อหนุนจุนเจือกัน เพราะเขาเป็นคู่ของคุณ มีครอบครัวที่อบอุ่น ถ้าคนโสดที่คุณรอคอยมา คุณจะได้เจอความรักเริ่มต้นความรักที่ดี แบบรักที่โรแมนติก มีการเซอร์ไพรส์ คุณจะไปเซอร์ไพรส์เขาก็ได้ หรือเขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ คือคุณจะเจอคนดีที่คุณรอคอย คุณได้ผ่านไม่มีอะไรมาทำลายจิตใจคุณได้แล้วนะคะ เพราะคุณเข้มแข็งกว่าคุณจะมาถึงจุดนี้ คุณพิสูจน์ให้เขาเหล่านั้นเห็นแล้วนะคะว่าคุณไม่มีอะไรจริงๆ แล้วคุณก็เป็น The Sun พร้อมที่จะแบบ ตอบแทนบุญคุณพื้นที่ที่คุณอยู่ รัก เคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณปิดทองหลังพระถึงไม่มีใครเห็นแต่ในใจของคุณ คุณรู้ ว่าคุณทำอะไร คุณเก่ง คุณสามารถสร้างตนเองยืนหยัดด้วยลำแข้งของตนเอง ทำงานได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง เป็นที่พึ่งของครอบครัว ประมาณนั้นล่ะค่ะ คุณจะได้เจอคนดี ดึงดูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล เหวี่ยงคนดีๆ กัลยาณมิตรที่ดีๆ สังเกตดูได้ว่า คนไหนที่ ดีๆนะคะ คือ คนทุกคนไม่มีใครผิดใครถูกนะคะ คนทุกคนมีชีวิตมีเลือดเนื้อ ไม่ว่าอยู่ซีกไหนของโลกใบนี้ คือความ เมตตาความรักเท่านั้นที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ความดีงามของเราที่จะ ให้เราแบบ ส่องประกายมาถึงข้างในจากถึงข้างนอก คุณอาจจะเป็นคนที่แบบปฏิบัติมาหลายภพหลายชาติ แล้วคุณก็มัน นั่งสมาธิสวดมนต์ทานศีลภาวนาอยู่ประมาณนั้นละค่ะ คุณจะเป็นผู้นำเป็นตะเกียงที่แบบว่าแม้แต่ทุกจิตดวงจิตทุกรูปทุกวิญญาณก็ ล้อมรอบอยู่ใกล้ใกล้ๆคุณประมาณนั้นละค่ะ แค่คนไหนที่คิดไม่ดีกับคุณเขาอาจจะแบบ นั่นละค่ะ เมื่อคุณแบบมีแต่ให้ด้วยใจบริสุทธิ์The Hermit คุณพลังงานของคุณที่แบบ สังเกตได้ถ้าสมมติว่าคุณรอคอยการเงินของคุณเมื่อไหร่จะมาคุณมีเงินให้เข้ามาใช้จ่ายใช่ไหมคะ มีมาต่อเนื่องอย่างสมมติว่า <coughs> ถ้าคนไหนยิ่งนั่งสมาธิ หรือคุณทำความดีนะคะ คุณทำได้ ทำเท่าที่คุณทำไหว ทำเท่าที่คุณทำได้ ไม่ได้เบียดเบียนตัวคุณเองและผู้อื่นไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองและผู้อื่น นั่นแหละค่ะ คุณเกิดมาเพื่อให้คุณเอาประสบการณ์ชีวิตของคุณมาเป็นครูสอนใจแล้วก็ตื่นรู้ คุณให้แล้วมีความสุขให้แล้ว คุณ พลังงานของคนที่มีความรักที่บริสุทธิ์จนแสงสว่างเดอะซันขึ้นมา แม้แต่สิ่งที่มองไม่เห็นท่านก็แบบสนับสนุนคุณ ชีวิตคุณไม่ได้อยู่แค่นี้หรอกค่ะ คุณเลือก ทิศทางที่ถูกที่ต้องแล้วนะคะ เนี่ย 3 ใบนี้บ่งบอกคือ คุณ พลังงานของคุณเก๋ก็ไม่รู้จะพูดยังไง เอาเป็นว่าวันนี้คือ กงล้อแห่งโชคชะตายังไง คุณก็จะได้รับมรดก ได้บ้าน ได้รถ ได้ที่ดิน ได้เงินก้อนมา ได้เงินก้อนมา คุณจะแบ่งปันทำบุญ เพราะผลบุญของคุณ ตัวตนของคุณ The Hermit คือคุณชอบสันโดษ แล้วก็ชอบปฏิบัติ นั่นแหละค่ะ คุณมีภูมิคุ้มกันของคุณ ความดีงามของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ คุณเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ได้ยอนะคะ คุณขา คุณมีไม้เท้า มีตะเกียง แล้วก็มี จักระที่เกตอยู่ มีแสงสว่างมาจากตรงกลางหัวใจของคุณ แล้วคุณก็มีภาพ คลุมหัว มีภูมิคุ้มกันแล้วนะคะ คุณเลือกทิศทางที่ถูกที่ต้อง คุณมาถูกทาง ไม่ว่าอะไรจะมาทดสอบ คุณ คุณพยายาม ตั้งสติ ไตร่ตรองคิดแล้วคิดอีกนั่นแหละค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านแบบ ยิ่งสำคัญลูกหลานคนใกล้ชิดคุณนะคะ ถ้าสมมติว่ามีบททดสอบเข้ามาคุณต้องรู้ทัน แล้วตั้งสติว่านี่บททดสอบขอบคุณความคิดขอบคุณ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ประมาณนั้นแหละค่ะ นับ1ถึง10 ถ้า10ไม่พอก็20 30ไป พลังงานของคุณเก่งนะคะเนาะเป็นเดอะซันเป็นที่พึ่งของตนเองคนรอบข้าง ผู้คนเห็นคุณก็ ยกย่องคุณประมาณนะคะคุณได้ผ่านบททดสอบจริงๆ เอาเป็นว่า <coughs> มาดูพลังงานคนโสด คุณจะได้เจอใคร เจอคนดีที่คุณรอคอย เขาจะมาเติมเต็มให้คุณเมื่อไม่ว่า ขออภัยนะคะ <laughs> ไม่ว่าคุณอยู่ซีกไหนไม่ได้ยอไม่ได้อะไรมากมาย พลังงานของคุณ เอาตามความจริงตามไพ่ เอาเป็นว่าคุณจะ ใครจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณเพราะว่าหนึ่งถ้วยคุณจะได้เจอใครสักคนใครที่จะเข้ามาเป็นแสงสว่าง ให้กับคุณ เมื่อคุณเป็นชาวแสงแสงมาจากข้างในส่งมากับประกายมาถึงข้างนอก แล้วคุณก็แบบจะมีกฎแรงดึงดูด เมื่อคุณไม่คาดหวังปล่อยให้แบบ เมื่อคุณไม่คาดหวังคุณไม่ได้อยากมีชีวิตคู่คุณอยู่เป็นโสดแบบอยู่กับครอบครัวคุณก็มีความสุข คุณ นั่นแหละค่ะคุณไม่คาดหวังแล้วก็ อยากอยู่เป็นโสดนั่นแหละค่ะพอคุณ ถ้าคุณแบบ คิดได้แบบนี้นั่นแหละค่ะจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะเหวี่ยงใครสักคนเข้ามาหาคุณประมาณนั้นแหละค่ะใครเขาเป็นใครมาดูกันต่อนะคะเขาเป็นใครมาลุ้นกัน เป็นคนที่มีความเก่งความสามารถ ในการงานมีความสามารถ เป็นคนเก่งมากธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ ชอบความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมเขาคนนี้คือ ราศีตุล รักความยุติธรรมเขาเชื่อใจได้นะคะเขาจะเข้ามาให้ความยุติธรรมแม้แต่ความรักเขาจะเข้ามามอบความรัก เขารักคุณคุณรักเขาคุณไว้ใจเขาได้คนคนนี้เป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์ คิดถึงคุณนอนไม่หลับ แอบมองคุณก็ได้ เขาคนนี้ธาตุลมตุลกุลมิถุนเป็นคนดีแต่ไม่กล้าแสดงออก มาดูคุณรู้จักเขาไหมคุณรู้จักเขาไหม พลังงาน <coughs> เป็นคนที่แบบค่อนข้างจะแบบ อยากได้อะไรเขาก็ได้แต่มีเขาก็อยากได้อะไรเขาก็อยากจะทำให้แบบความสำเร็จ เขามุ่งมั่นตั้งใจถ้าเขารักใครสักคนแต่ เขาแอบส่องคุณแอบมองคุณแอบคิดถึงคุณเวลาเขาจะนอนประมาณนั้นล่ะค่ะห่มผ้าแล้วก็เป็นผ้าห่มแนวคิดแฟนตาซีจินตนาการถึงคุณแบบว่าคุณก็เหมือนกับผ้าห่มกับหมอนของเขาแล้วก็แฟนตาซีถึงหน้าคุณใบหน้าของคุณเขาก็มีความสุขแล้วนะคะแต่วันนี้เขาอยากจะแบบ ต่อสู้ ได้ชัยชนะได้คุณครอบครองก็ได้นะคะเนาะเป็นคนดีเขาอยากจะเข้ามาแบบ เข้ามาปกป้อง take care ดูแลคุณประมาณนั้นละค่ะเขาอาจจะมองคุณมานานแล้วเขาอาจจะแบบดูแล้วเขาสงสารคุณก็ได้ ประมาณนั้นละค่ะคุณแบบ มีความสุขอยู่กับตัวเองกับครอบครัว คุณไม่ได้ไปเรียกร้องอะไรคุณมีหน้าที่อะไรคุณก็ทำ คุณโฟกัสเก็งกำไรขาดทุนคุณชอบสันโดษ ประมาณนั้นล่ะค่ะแล้วคุณก็แบบ ตั้งเป้าตั้งแผนไว้ อยากให้แบบครอบครัวมีความสุข อยากเดินสายบุญอยากเป็นสะพานบุญนั่นแหละค่ะคุณจะได้ทำ ตามที่คุณปรารถนาเขาคนนี้ก็อยากจะเข้ามา ร่วมด้วยช่วยกันกับคุณให้ความยุติธรรมถูกต้องเป็นธรรมเขาจะทุ่มเทในความรักครั้งนี้ให้กับคุณประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ชัยชนะมาถึงแล้วนะคะเนาะเขาเป็นคนที่จะเข้ามาปกป้องคุณให้ความยุติธรรมกับคุณ ไม่ว่าใคร ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ประมาณนั้นละค่ะ ถ้ายิ่งแบบคุณอยู่เป็นโสดอยู่คนเดียวเขายิ่งแบบ อยากจะลงเรือลำเดียวกันกับคุณพาคุณแบบท่องเที่ยว holiday เขาจะเป็นคนที่แบบ take care ดูแลคุณและครอบครัวเอง คุณโดยคุณไม่ต้องทำอะไรคุณเหนื่อยมาพอแล้วเขาอยากจะให้คุณมีความสุข อยู่กินอยู่ดีกินดีเขาพร้อมที่จะถ้าคุณเปิดใจให้เขารับรักเขา กาลเวลาเป็นเครื่อง พิสูจน์คุณไม่ต้องจำเป็นที่แบบ ไปชอบหรือไม่ชอบเขาขอโอกาสให้เขาแบบพิสูจน์ว่าเขาจริงใจรักคุณจริงๆประมาณนั้นแหละค่ะ เนี่ย เขาพร้อมที่จะ พายเรือ นำพาคุณและครอบครัวไปถึงฝั่งฝัน ไปถึงไอ้ ความอุดมสมบูรณ์ เขาจะปูช่องทาง ลู่ทาง หาช่องทางที่แบบช่องทางแบบไหนที่จะให้คุณกับลูก มีความสุข กินอิ่มนอนหลับเป็นคนที่แบบรักคุณจริงๆ แล้วก็รักครอบครัว เขาเป็นคนที่แบบเปิดใจกว้าง ใจใหญ่ ใจกว้าง รักคุณไม่พอ เขาจะรัก ลูกของคุณ ครอบครัวของคุณ พ่อแม่ของคุณ ประมาณนั้นละค่ะ คนนี้ไว้ใจได้ เป็นคนที่แบบ มาดูกันต่อ มีแต่การ เขาปกป้องคุณอยู่ลับๆอยู่นะคะ คนนี้เป็นคนที่แบบ เขารู้ว่าคุณเจอปัญหาอะไรแบบไหนยังไง ขอให้คุณรู้ไว้ว่าเขาปกป้องเทคแคร์ดูแลคุณอยู่นะคะ อยู่เงียบๆก็ได้อาจแบบมองคุณ ใครจะเข้ามาทำอะไรคุณเอาอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะ เนี่ย เป็นเดอะซัน เขารักคุณด้วยใจบริสุทธิ์ เก๋มาดูว่า เขาคิดยังไงอีก คุณเป็นเดมเพสของเขานะคะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ใช่ เขาอยากจะแต่งงานมีบุตรด้วยกันกับคุณ คุณเป็น เจ้าหญิงเจ้าชายของเขาแล้วนะคะ คุณมีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ คุณแบบ มีอำนาจ ความดีงามของคุณ เขาเห็นคุณเป็นคนที่ใจบุญใจดีมากนะคะเนาะ เดมเพส มีเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าใครสักคน แอบรักคุณ แอบ ปกป้องคุณอยู่เงียบๆ นั่นแหละค่ะ รัก เขารักแบบไร้เงื่อนไข รักที่บริสุทธิ์ รักพร้อมที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ให้คุณแบบสบาย ถึงคุณจะรู้จักเขาหรือไม่รู้จักเขา คนคนนี้เป็นคนดีคนหนึ่ง เอาประมาณนั้นละค่ะ เขาเห็นคุณเป็นเดมเพสของเขาแล้วนะคะเนาะ เขาคิดยังไงอีกกับคุณ เสียดายถ้าปล่อยให้คุณหลุดมือไป อาจจะแบบ ความสำเร็จ เขาอยากจะลงเอย มีความสำเร็จลงเอยกับคุณ อยู่กินด้วยกันกับคุณ นะคะเนาะ เนี่ยค่ะ ไพ่ชนะ เขาป้องกันปกป้องเทคแคร์ดูแลคุณเนี่ยค่ะ ความสำเร็จคุณและเขาจะลงเอยกัน ไพ่ชัยชนะ ไพ่ชัยชนะ แล้วก็สำเร็จมา อาจจะแบบอยากจะเริ่มต้นกับคุณจริงๆ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลี้ยงเดี่ยวมานาน การเฉลิมฉลองสำเร็จนะคะ เขาอยากจะ จบปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ปัญหาที่เขาแบบแอบซ่อนความรู้สึก ที่เขามีต่อคุณ แล้วเขาก็อาจจะแบบ อยากจะเข้าถึงคุณในการแวดวงสังคม ของคุณและเขาพร้อมที่จะ เข้ามาพูดคุยกับคุณประมาณนั้นล่ะค่ะ อาจจะแบบ แอบ ซุ่มดูคุณอยู่นะคะ เพราะว่าเดทคือขยายด้วยเนี่ยค่ะ คุณทำไมคุณมีความสุข ไพ่ชนะออกมา คุณจะ พบเจอใครสักคนเร็วๆนี้ ถ้าคุณพร้อมที่จะเปิดใจ เก๋มองว่าคุณจะพบความสำเร็จ จะได้ลงเอยกับใครสักคน คนคนนี้เขาเอาจริงเอาจัง ประมาณนั้นล่ะค่ะ ถ้าเขาได้ลงเอยว่าเขาชอบใครรักใคร เขาจะพยายามสืบส่อง พยายามตามติดชีวิตคุณ พยายามมองคุณให้รู้ว่าแบบคุณมีใครหรือยัง คุณ อยากจะมีความรักอีกครั้งไหม แบบรักแบบเขารักแบบคุณบริสุทธิ์จริงๆ เอาเป็นว่าแบบ เก๋ไม่ได้เอาแบบ ไพ่ความรักออกมานะคะเนาะ ความสำเร็จชัยชนะมาถึงคุณ แล้วก็การเฉลิมฉลอง แล้วคุณก็โดดเด่นมาก นะคะถ้าสมมติว่าคุณ ไม่ได้คาดหวังอะไรในด้านความรัก คุณมีหน้าที่อะไรทำ คุณก็ทำแบบสบายๆ นั่นแหละค่ะ คุณจะได้เจอใครสักคน ถึงเวลาคุณกงล้อแห่งโชคชะตาจะเหวี่ยงคุณจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเหวี่ยงเขาคนนั้นมาให้คุณเป็นเดอะซัน เป็น รักที่โรแมนติก เขาจะอยากจะเซอร์ไพรส์คุณหรือคุณอยากเซอร์ไพรส์เขาประมาณนั้นแหละค่ะ ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ ด้านความรักก็ขอให้พบเจอแต่ความดีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยกันทุกๆท่านนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ โชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ